ถ้าถ้าทำทีมก็
ห้องลงสองชั่วโมง
ใจเย็น
อุ้ยพี่เบียร์ใจเย็นเย็น เอา มันเจ็บไปไหมน่ะ
ไม่เป็นไรตรงนี้แหละ
ร่ำรวยออกมาลูก
มันจะไม่ตายใช่ปะ
ตายแล้ว
ร่ำรวย
ลงใส่เลย
ลงไม่ได้หรอกต้องอุ้ม
สีมันกับพระเลยก็พระไปจับมันหนา
นั่นแหละแย่ มันนี่มัน
ดังปากเลยลูกเลย ไม่รู้ว่าจะลงได้รับลื่นหรอ ของตัวเลย เดี๋ยว
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวค่ะลูก
กลัว
แต่พอรอแป๊บนึง
ตายแล้วมันเอาแม่นี่แหละ แม่มันนะ ได้ครับพ่ออันนี้มันกินของไปแล้วเนี่ย อ๋อ
ท้องเลยครับ
กินหญ้ามีอะไรแล้ว มันกลัวนั่นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจะของกระจับให้
เอาเอาบนเลยบนเลยเอาบนเลยขึ้นบนเลยเออ นั่นแหละนั่นแหละเข้าไปเถอะ
หิวนะเนี่ยหิวนะเนี่ย มามาลูกมา มาลูกมา สบายแล้วลูกสบายแล้วนะ
ไม่ได้เห็นด้วย
หิวนะเนี่ยหิวนะเนี่ยเราหิวนะเนี่ยหิวนะเนี่ยอ้าว